เมื่อคุณฟังเพลงใหม่ของวง NOS
ดูหน้าความฟินดูหน้าความมาทุกคนท่านี้
มันฉีกจากกฎทุกอย่างของวง NOS มันมันมากครับอันนี้อันนี้พูดจริง
โคตรเอาเลยโอ้โห นอตที่หลายๆคนน่าจะคิดถึง
และอย่ามาหาว่าฉันไม่เตือน